กรรชัยถามนิ่มฟันนี่คาใจเจตนาทำไมต้องโชว์เงิน วันที่ ยี่สิบ มกราคมเพจ เฟซบุ๊ก สรยุทธ สุทัศนจินดากรรมกรข่าว รายงานว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจสอทเตรียมควบคุมตัวนางสาวรัชนันท์เมืองประเทศ หรือนิ่มฟันนี่ ลูกข่ายพรีมายา ที่เคยเป็นข่าวจากการถ่ายภาพคู่กับรถหรู อ้างลงทุน หกพัน บาท สร้างรายได้ สิบห้า ล้านบาทในเวลา สี่ เดือน เบื้องต้นตำรวจตั้งข้อหา หลอกลวงลงทุนอาหารเสริม เตรียมนำมาสอบปากคำต่อไป ขณะเดียวกันทีมข่าวมีการโทรศัพท์หาเจ้าตัวไปก่อนหน้านี้ แต่เจ้าตัวตอบว่าไม่รู้เรื่องเมพรีมายาเลย นักข่าวถามนิ่มในขณะที่คุมตัวว่ากังวลหรือไม่ แล้วธุรกิจที่ทำหลอกลวงจริงหรือเปล่า ซึ่งทางนิ่มตอบว่าไม่กังวลอะไร เพราะไม่ได้ทำอะไรผิด ครอบครัวไม่ได้ไปทุจริตใคร ยืนยันว่าได้เงิน สิบห้า ล้านบาทจริงๆ ด้านหนุ่มกรรชัยกล่าวถึงคดีพรีมายากลางรายการเที่ยงวันทันเหตุการณ์ระบุว่าไม่เข้าใจว่าทำไมถึงต้องโชว์เงินเป็นก้อนๆด้วย มันคือการสะกดจิตหรือเปล่า ขอขอบคุณข้อมูลจากที่นี่ ดอท คอม ขอบคุณค่ะ